มือให้กับคุณบิวกิ้นหน่อยครับ และต้อนรับคุณพีพีด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะเราจะอยู่ตรง step นี้หรือจะอยู่ตรง step ข้างหน้าดีฮะ เอาตรงนี้เนาะ
แล้วแต่พี่เลยครับ
เอา แหมสองท่าน อ้าวแฟนๆทำไมเงียบแล้วอ่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้สองท่านหน่อยครับ อ่ะเรียนถามทั้งสองท่านนะฮะว่ารู้สึกไงครับกับการมาเป็นส่วนหนึ่งของมหาปรากฏการณ์ครั้งนี้ครับ มอบความสุขที่ไอคอนสยามครับ
โยนเหรอ
ให้เกียรติให้เกียรติครับผม
อ๋อ ดีใจครับ ดีใจมากๆครับผม ก็จริงๆ ทุกๆ ครั้งที่มาไอคอนสยามเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากขึ้นทุกๆ ครั้งเลยครับ อืม
ครับ
ก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ กับการเฉลิมฉลองครบ ห้า ปีนะครับผมก้าวสู่ปีที่หกของไอคอนสยามครับผม
ความประทับใจที่มาไอคอนสยาม พอจำได้ไหมพอมาครั้งแรก ครั้งที่สองครั้งที่สามมีความประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับไอคอนสยาม
มากับแฟน
ใครก็ไม่รู้จัก
ไม่เกี่ยว ความประทับใจใช่ไหมครับผม จริงๆพี่ว่าทางไอคอนสยามเนี่ยจริงๆทุกคนมาก็จะเห็นเสน่ห์ของมันอยู่แล้วนะครับผมว่าจริง ๆ แล้วมีหลากหลายโซนมากๆ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มาเนี่ยจะได้แบบคือเราเดินไม่ครบแน่นอน จริง ๆ แบบเหมือนเรามาแล้วแบบจะแซวละ
ไม่ไม่ ก็เดินมาให้ครบสิก็เดินไม่ครบเธอ
มันใหญ่ไงมันมีแบบหลายโซนมากให้
อ่า
explore ครับผม
ก็มาตั้งหลายรอบยังไม่ครบอีกเหรอใช่ไหม
บางรอบก็มาแค่ช้อปปิ้งไงเอออ่ะของเธอ
ฮะ
อ่ะตอบให้ดีนะ
<laughs> ชอบครับชอบมาเดินไอคอนสยามครับผมรู้สึกว่ามันมีความสุขทุกครั้งที่ได้มา แล้วก็ความประทับใจจริงๆผมว่าความรู้สึกของการมาไอคอนสยามทุกครั้งเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนไอคอนของของเมืองสยามจริงของกรุงเทพจริงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็น destination ของของการมาทำหลายๆอย่างของคนหลายๆแบบทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยรู้สึก happy แล้วก็มีความสุขทุกครั้งครับ
ครับผมอยากให้สองท่านทิ้งท้ายนะฮะอวยพรให้กับไอคอนสยามหนะครับ
ครับผมก็ขอให้ไอคอนสยามนะครับผมก้าวเข้าสู่ปีที่ หก ปีที่ เจ็ด ปีที่ แปด ปีที่ เก้า ปีที่ สิบ อย่างสวยงามนะครับผมแล้วก็ขอให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอีกแล้วก็เป็น destination ของคนไทยไปอีกนานๆครับ
ครับผมยังไงก็ขออวยพรให้อวยพรขอโทษครับอวยพรนะครับให้ไอคอนสยามนะครับผมก้าวสู่ปีที่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
ครับ
และเป็น destination ที่น่าประทับใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแบบนี้ต่อไป
ครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นพีพี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พงษ์ทัพสุวรรณครับ เรียนเชิญคุณวีนาปวีนาสิงห์ทักวานครับ เรียนเชิญคุณเจสซี่กิรณาจัสมินชูเธอครับ เรียนเชิญคุณบลูพงธิวัฒน์ตั้งวันเจริญครับ เรียนเชิญคุณใบป้อทิตยาจีรพรศิลป์ครับ เรียนเชิญคุณโจปลื้มณัฐรดาธรรมปัญญาครับ เรียนเชิญศิลปินวงบัส Because of You I Shine ทั้ง สิบสอง ท่านเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับ นี่นะครับก็คือ ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับพวกเรา ศิลปินทุกๆท่าน และเดี๋ยว ผมจะเข้าสู่การส่งสัญญาณก้าวเข้าสู่ความรุ่งโรจน์อย่างยั่งยืนร่วมกันนะครับ โดย จะเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครบรอบ ห้า ปีของไอคอนสยาม เดี๋ยวสักครู่นะครับให้ทีมงานจัดภาพบนเวทีให้ครบถ้วนก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญ ทั้งสองท่านให้เกียรติ นะครับที่แท่นโลโก้ของไอคอนสยามร่วมกัน และเดี๋ยวผมจะนับถอยหลัง เพื่อให้ทั้งสองท่านนั้นสัมผัสกับแท่นโลโก้ของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ทีมงานพร้อมทุกท่านพร้อมนะครับ เราจะร่วมกันเฉลิมฉลองวาระพิเศษครบรอบ ห้า ปีของไอคอนสยามไปพร้อมๆกัน Ladies and gentlemen, we'll do a countdown together to celebrate five years of Icon Siam. Five, four, three, two, one. เชิญครับ
Cheers to the fifth anniversary of the Icon Unrivaled. ร่วมฉลองความสำเร็จอันรุ่งโรจน์และก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนกับไอคอนสยาม The Icon of Eternal Prosperity.
สัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์นิรันดร์และสร้างคำมั่นว่าเราจะก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน สู่ความยิ่งใหญ่ระดับโลกไปพร้อมกันกับไอคอนสยามนะครับ ใจ ที่เรามาอยู่ร่วมกันนะฮะเฉลิมฉลอง ห้า ปีของไอคอนสยามนะครับ โดยได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ และได้รับเกียรติจากประธานกรรมการบริษัทไอคอนสยามจำกัด คุณภาสินี ลิ่มอติบูลย์นะครับ รวมถึงกรรมการบริษัท ของสยามพิวัตรและไอคอนสยามทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมา ร่วมกันเฉลิมฉลอง ห้า ปีในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวให้โอกาสได้ให้ช่างภาพนะครับ ได้เก็บภาพความประทับใจบนเวทีครั้งนี้ อีกสัก ห้าหก ภาพนะครับ และเดี๋ยวคงต้อง ให้ทางสื่อด้านหลังใช่ไหมครับ มีภาพเคลื่อนไหวทางด้านหลังด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าทางด้านหลัง ผมขออนุญาตนะฮะนะฮะ ทางภาพเคลื่อนไหวด้านหลังนะครับ อ่าโอเค อันนี้ตรงนี้ปล่อย free flow ให้กับช่างภาพนะครับ ได้เก็บภาพตรงนี้ ที่เราทุกท่านอยู่บนเวทีรวมถึงศิลปินกว่า สี่สิบ ท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ และแน่นอน International Star คุณมาร์คทวน คุณลีจุนโฮนะครับ อยู่ในงานกับเราด้วย ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณ ท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณอนุทินชาญวีรกูลครับ ขอบคุณประธานกรรมการบริษัทไอคอนสยามจำกัด คุณภาสินี ลิมอติบูลนะครับ รวมถึงท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณศิลปินทุกท่าน Thank you so much for joining us to celebrate this five five years anniversary of Icon Siam ขอบคุณมากครับ